สำหรับทางตำรวจไซเบอร์นะคะ
อืม
จับมือกับทางเจ้าหน้าที่กสทช.ค่ะแล้วก็ตำรวจในพื้นที่นะคะลงไปรื้ออุปกรณ์ส่งสัญญาณผิดกฎหมายนะคะที่อันนี้เขาบอกว่ามีการลอบส่งสัญญาณข้ามโขงไปประเทศเพื่อนบ้านเลยนะนะคะแล้วก็พบว่าเจ้าอุปกรณ์ที่มันมีการติดตั้งเนี่ยค่ะมันจะไปเอื้อช่องทางการติดต่อสื่อสารของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะโดยทางด้านของตำรวจไซเบอร์นะก็มีการปฏิบัติการตามนโยบายที่เขาเรียกว่าซิมสายเสานะคะเป็นการตัดวงจรการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะซึ่งเป็นกลวิธีสำคัญในการป้องกันและก็ปราบปรามมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะล่าสุดนะคะมีการลงพื้นที่ไปสี่จุดค่ะจากทางฝั่งของไทยข้ามแม่น้ำโขงไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอโพนวิสัยนะคะรัตนวาป
อืม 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 โพนพิสัย รัตีนวาปีหนองคายอืม
ใช่นะคะแล้วก็ แนวทางชายแดนหนองคายนั่นแหละคุณแม่นะคะแล้วก็ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะนะคะร้านมีทั้งร้านแบบว่าจำหน่ายโทรศัพท์มือถือร้านขายส่งพวกอิฐหินดินทราย
อืมอือ ๆ อืม
เหมือนบังหน้าเปิดบังหน้านะคะแล้วก็จะมีที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งหนึ่งด้วยปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ไปเจอค่ะแล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะสายสื่อสารนะคุณแม่
อ๋อ เออ ๆ ๆ
เป็นม้วนๆมัดๆเลยอะนะคะแล้วก็มีบางอุปกรณ์บางตัวที่มันไปติดอยู่บนเสาเลยด้วย
เออ เออ ๆ
นะคะซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะเขาเป็นเครื่องมือที่จะมีการเชื่อมต่อไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แบบว่าส่งสัญญาณโทรมาหลอก
ข้ามโขงไปนี่นะ
คนไทย ใช่นะคะแบบส่งสัญญาณข้ามไปมาแล้วก็คือคนที่หลอกก็เป็นคนบ้านเราเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
นะคะซึ่งอันนี้ก็โอ้โหยึดอุปกรณ์มาได้เพียบเลยเหมือนกันนะคะแล้วก็จับกุมตัวผู้ต้องหามาได้คนหนึ่งแต่ก็น่าจะเป็นแค่คนดูแล อืมไม่ใช่แบบตัวการใหญ่อะไรเงี้ย
อืม โอ้ตัวการใหญ่ยากมาก แทบไม่ได้อะ
ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวอันนี้จะมีการขยายผลต่อนะถึงผู้ร่วมขบวนการนะคะแต่ถือว่าเป็นการแบบว่าอ่าตัดตัดสายเลยนะคะตัดสายเลยนะให้แบบว่าเออไม่ให้
อืม ใช่ มันต้องกั้นไม่ให้ข้ามไปได้สิ
ค่ะใช่
ใช่ไหม
นะคะ
เออ ตะเข็บชายแดนเนี่ย เนี่ย ๆสำคัญตรงเนี้ยเพราะว่า
ถูกต้องนะคะ
ไอ้ฐานของ ของพวกเนี้ย
ค่ะ
มันก็อยู่ อยู่ในตะเข็บชายแดนแหละ แต่ไม่ใช่ในดินแดนประเทศไทย
ใช่ค่ะก็
อ่าอยู่ตะเข็บนั้น
โดนไปข้อหานะคะ
อืม มันต้องตัด คุณอย่าเห็นแก่ว่า
อืม
เออ มันมีเงินนะอะไรเงี้ย
ใช
ได้เงินนะ
่
คุณต้องตัด
ค่ะ
อ่าเพื่อ
ก็อันนี้ก็จะโดนทั้งในเรื่องของพรบพรบวิทยุคมนาคมด้วยนะคะอุ้ยโทษเยอะนะจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อืม อืม น้อยไป
นะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
อืม <chuckles>